สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเจในรายวิชาวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ มาดูความหมายกันก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คือ สารที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ค่ะ เช่นน้ำแข็งมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดได้รับความร้อนนะคะ จะเกิดการหลอมเหลวนะคะ แล้วก็ หลอมเหลวกลายเป็น น้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะ แต่เมื่อ เรา เอาน้ำไปแช่ในช่องฟิตหรือเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เอาเข้าตู้เย็นไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ ทำให้เย็นตัวลง น้ำจากที่สถานะเป็นของเหลว ก็จะสามารถกลายไปเป็นของแข็งนะคะ เกิดการแข็งตัวได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็น ของแข็งไปเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ซึ่งสารสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ จากตอนแรกเป็นของแข็งก็กลับมาเป็นของแข็งแล้วนะคะ นี่แหละค่ะที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ต่อไปนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้คือสารที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสสารไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเผาถ่านนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะนักเรียนทำให้ไม่สามารถทำให้กลับมาเป็นไม้เหมือนเดิมได้นะคะ เพราะเผาไปแล้วไม่สามารถเอาส่วนที่เผาขี้เถ้าที่เผากลับคืนมาเป็นถ่านเป็นไม้เหมือนเดิมนะคะ สอง การเกิดสนิมนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเหมือนกันค่ะ ไม่สามารถทำให้สารกลับมาเป็นสารเดิมได้อีกนะคะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือกล้วยสุกค่ะ ในเมื่อกล้วยสุกแล้วนะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ไม่สามารถทำให้กลับมาเป็นกล้วยดิบเหมือนเดิมได้นะคะ อันนี้ก็คือสารที่ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นะคะ พบเจอในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูเจนจะพาทุกคนไปทำการทดลองกันนะคะ ว่ามันเป็นจริงอย่างทฤษฎีเขาว่าไหมเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หากนักเรียนคนไหนนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ อยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้แล้วนำมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ แต่ว่าหากคนไหนไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็คงทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูไม้มีคำถามมาถามนักเรียนและรับบี้ค่ะ คำถามแรกนะคะ พาราฟินมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
พาราฟินเป็นของแข็งสีขาวขุ่นค่ะ
แล้วเมื่อนำพาราฟินส่วนที่หนึ่งนะคะ มาให้ความร้อน พาราฟินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ และเมื่อวางพาราฟินไว้ให้เย็นลงนะคะ พาราฟินเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้สังเกตเห็นว่าพาราฟินส่วนที่หนึ่งเมื่อได้รับความร้อนจะหลอมเหลวและเมื่อวางไว้จะแข็งตัวค่ะ
เอ แล้วการเปลี่ยนแปลงของพาราฟินเมื่อได้รับความร้อนและเมื่อวางไว้ให้เย็นลง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือไม่ได้คะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
รับบี้คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพาราฟินส่วนที่หนึ่งนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการหลอมเหลว กลายเป็นพาราฟินเหลวค่ะ และเมื่อเราวางพาราฟินเหลวเอาไว้นะคะ พาราฟินเหลวจะเกิดการแข็งตัว กลายเป็นพาราฟินที่เป็นของแข็งเหมือนเดิมค่ะ เอ แล้วกระดาษมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
เป็นแผ่นบางสีขาวค่ะ
อืมแล้วเมื่อเรานำกระดาษนะคะมาเผากระดาษเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
กระดาษติดไฟ มีเปลวไฟ เกิดควัน และของแข็งสีดำหรือเขม่าสีดำค่ะ
แล้วเราสามารถทำกระดาษที่ไหม้แล้วนะคะ ให้กลับมาเป็นกระดาษแผ่นเดิมได้หรือไม่คะ อืม รับบี้รู้ไหมคะ
อืม รับบี้ขอตอบว่าไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ การเปลี่ยนแปลงของกระดาษที่นำมาเผานะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ เอ แล้วนักเรียนกับรับบี้นะคะ ตอบคุณครูได้ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้แตกต่างกันอย่างไรคะ รับบี้คิดว่าอย่างไรคะ
จากกิจกรรม รับบี้คิดว่าต่างนะคะ แต่ต่างกันยังไง รับบี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากคำการทดลองเมื่อกี้แลบบี้เขาตอบไม่ได้ใช่ไหมคะว่าการผันกลับได้และไม่ได้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้ครูเจนจะมาสรุปให้ค่ะ สรุปนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะเด็กๆ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนสถานะของสาร หรือการเปลี่ยนสีของสารเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนเป็นสารใหม่นะคะเด็กๆและการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ คือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีค่ะ เช่นการเผาไหม้ การเกิดสนิม การบูดของนม และมีอีกหลายๆอย่าง เช่นการทอดไข่นะคะ ไข่จากที่เป็นลูกดิบๆ เราเอาไปทอดให้มันสุก มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นไข่ดิบได้นะคะ นี่แหละค่ะก็คือความแตกต่างของการผันกลับได้และผันกลับไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ